สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมคลิปนี้นะครับผมอาร์ตก็จะมาอธิบายค่าห้อง 5,000 แบบละเอียดยิบเลยนะครับผมโดยค่าห้อง 5,000 นี้จะเป็นของน้องผู้หญิงนะครับผมน้องผู้หญิงอันนี้หญิงแรกเกิดเลยเนาะโอเคครับผมมาดูกัน ในส่วนของแผนกันเลยนะครับผมในแผนนี้ครับผมจะประกอบด้วยกันนะครับผม2ส่วนใหญ่ๆคือสัญญาหลักกับสัญญาเพิ่มเติมนะครับผม2ส่วนใหญ่นะครับผม2ส่วนใหญ่แต่ประกอบไปด้วย3ส่วนนะครับผม2ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ในสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยจะมี2ส่วนด้วยกันนะครับผมมาดูในส่วนแรกก่อนนะครับผมในส่วนแรกจะเป็นประกันชีวิตนะครับผมหลายท่านจะถามว่าประกันตัวนี้ครับผมมีประกันชีวิตหลักไหมนะครับผมก็ต้องตอบว่ามีประกันชีวิตหลักนะครับผมประกันชีวิตหลักเป็นแบบ Happy Protection 90/20 ทุนคุ้มครองชีวิตถึง1ล้านบาทเลยครับผม1ล้านบาทเบี้ยตรงนี้นะครับผมที่คุณพ่อคุณแม่ส่งไปเนี่ยครับผมสมมติว่าปีนี้ส่งไป 32,000 จะมีนะผม 9,840 บาทเก็บไว้ในประกันชีวิตให้ตัวเล็กนะครับผม ส่งไป 20 ปีเนี่ยคุ้มครองชีวิตถึง 90 ปีนะครับผมแล้วในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเบี้ยทิ้งทั้งหมดก็จะในส่วนของประกันสุขภาพเนี่ยครับ 20,000 กับ อีก 2,000 เนี่ยครับเป็นเบี้ยทิ้งนะครับทิ้งประมาณ 22,000 แล้วเก็บประมาณ 9,800 นะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็น 32,000 นะครับผมอันนี้คือภาพรวมของประกันเด็กนะค่าห้อง 5,000 นะครับผมหญิงแรกเกิดนะครับผมมาดูในส่วนของนะฮะเจาะลึกในส่วนของกรมธรรม์ก่อนนะครับผมกรมธรรม์นะอย่างที่เมื่อกี้อาร์ตได้แจ้งไปนะครับผมเบี้ยที่เราส่งไปนะครับผมแต่ละปีเนี่ยจะถูกเก็บไว้ให้ตัวเล็กเนี่ย 9,800 9,800 เก็บเรื่อยๆครับส่งไป 20 ปีนะครับผมเป็นเงินต้นทั้งหมดนะ 196,000 นะครับตรงนี้นะครับ 196,000 เงิน 196,000 ตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับคุณพ่อยังอยู่นะครับผมแล้วก็นะฮะถ้าเวนคืนปีที่นะครับผม40นะครับตรงนี้นะฮะ เวนคืนปีที่40นะครับผมจะได้เงินเกือบคืนนะครับผมคืนทุนมาแล้วเนาะหรือบางทีนะครับผมเราเก็บไว้นะปีที่43นะครับหรือว่าตั้งแต่ปีที่40เป็นต้นไปเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะได้ เขาเรียกว่าเงินต้นคืนทั้งหมดแล้วแต่จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ครับผมถ้า นะครับผมตัวเล็กเนี่ยเก็บไปถึงอายุ90จะได้นะครับตรงนี้90ก็จะได้1ล้านบาทคืนอ้าวแล้วถ้าเสียชีวิตก่อนล่ะคุณอาร์ตเสียชีวิตปีไหนก็แล้วแต่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ จะได้1ล้านบาทไปเลยสมมุติว่านะครับผม accident เนาะ accident ปีที่50นะครับผมตัวเล็กเสียชีวิตนะครับผมก็จะได้1ล้านตรงนี้ไปนะครับผมทวนอีกรอบนะครับผมประกัน หลักของฟิลิปเนี่ยครับผมนะฮะที่ส่งไปทุกปีทุกปีเนี่ยเก็บไว้ให้ตัวเล็กเท่าไหร่นะครับผมเก็บไว้ให้ปีละ 9,800 นะครับเก็บไป 20 ปีเป็นเงิน 196,800 196,800 ถ้าเราจะมาเวนคืนและได้คืนทุนไปนะครับผมจะเวนคืนช่วงไหนดีตั้งแต่ปีที่ 40 เป็นต้นไปแล้วเนี่ยครับผมก็ได้มูลค่าเวนคืนที่คุ้มทุนแล้วแต่ยิ่งเก็บไว้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นมูลค่าเป็นไงครับก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะยกตัวอย่างปีที่ 40 นะครับผมเงินต้น 96,800 แต่ว่าถ้าเวนคืนปีที่ 60 นะครับผมก็จะได้เงินคืน 413,000 เลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประกันชีวิตหลักนะครับผมทิ้งทั้งหมดหรือเปล่านะครับผมประกันตัวนี้ไม่ได้ทิ้งทั้งหมดนะครับมี 9,840 เก็บไว้ให้นะครับผมมาดูในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ ประกันสุขภาพและประกันสุขภาพตัวนี้มีค่าห้องทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมค่าห้องทั้งหมดนะครับ 5,000 คืนละ 5,000 ให้สูงสุด 90 วันเลยนะครับผมแล้วในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของค่าห้อง ICU ก็มีคืนละ 8,000 นะครับ 21 คืนเลยสูงสุดต่อครั้งต่อโรคนะครับผมต่อครั้งต่อโรคนะฮะในส่วนที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นในส่วนของข้อ 3 เนาะข้อ 3 ตรงนี้นะครับข้อ 3 ตรงนี้ก็จะใช้บ่อยนะครับผมข้อ 1 ตรงนี้ก็ใช้บ่อยข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 9 ตรงนี้ก็ใช้บ่อยนะครับผมนะมาดูครับวงเงินจะเป็นยังไงวงเงินนะครับผม ที่ใช้บ่อยๆเนาะเดี๋ยวอาร์ต mark ไว้นี่ครับ3ตุ๊บนี่ครับผมแล้วก็ตรงนี้ นะฮะมาดูวงเงินก่อนนะครับผม วงเงินตัวอย่าง ค่า ในส่วนของค่ายาเลยเนาะค่ายาเนี่ยมีให้ครั้งละ 45,000 บาทต่อครั้งต่อโรคต่อครั้งต่อโรคหมายความว่าอะไรเอ่ยนะครับวันนี้ครับน้องเป็นไข้หวัดนะครับผม admit มีค่ายาให้ 45,000 ครับผม อีกสัปดาห์หนึ่งเป็นท้องเสียก็ได้อีก 45,000 ครับวงเงินบุฟเฟ่เลยนะครับวงเงินบุฟเฟ่ขึ้นโรคใหม่ก็ขึ้นโรคใหม่ก็ได้ 45,000 ใหม่เรื่อยๆไม่จำกัดวงเงินต่อปีไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีด้วยแต่ว่าจำกัดต่อครั้งต่อโรคเพียง 45,000 บาทนะครับผมแล้วก็ค่าผ่าตัดก็แยกเป็น 95,000 นะครับผมค่าวางยาสลบค่าห้องผ่าตัดค่าวางยาสลบมาดูข้อ 7 นี่หลายท่านถามมามากเลยมันคืออะไรคุณอาร์ตไอ้ตรงนี้เป็นผู้ป่วยนอกเหรอไอ้ตรงนี้จะเป็นการที่ตรวจวินิจฉัยด้วยรังสีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ตรวจด้วยวินิจฉัยด้วยรังสีแล้วก็คุณหมอสั่ง admit เพิ่มเติมตรงนี้ประกันจ่ายแต่ถ้าไปตรวจเฉยๆนะครับสันนิษฐานว่าเป็นนู่นเป็นนี่แล้วหมอไม่ได้สั่ง admit ต่อ ก็ประกันจะไม่ คุ้มครองนะครับผมไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าเป็นการที่ตรวจแล้วก็ admit ต่อจำง่ายๆก็จะได้ ความคุ้มครองในส่วนนี้ไปมาดูข้อ 8 ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์นะคุณพ่อคุณแม่ข้อ 8 อ่ะของฟิลิปเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ นะเพราะว่าเป็นที่เดียวเลยนะที่มีนะข้อ 8 เนี่ยข้อ 8อ๋อโอเคเนี่ยข้อ 8 เนี่ยเป็นที่เดียวเลยครับผมฟิลิปเป็นที่เดียวเลยที่สามารถรักษาต่อเนื่องได้ 7,000 เลยคุณพ่อคุณแม่รักษาต่อเนื่องที่อื่นเนี่ยนะครับถ้าเป็นอุบัติเหตุไปเนาะก็รักษาแค่วันนั้นนะวันเดียววันอื่นหมอนัดล้างแผลประกันไม่จ่ายแต่ที่ฟิลิปครับผมต่อเนื่องได้7วันเลยต่อเนื่องได้7วันนะฮะ ไปรักษาต่อเนื่องได้7วันหมอนัดไปล้างแผลอีกวัน2วัน3วันหรือภายใน7วันนี้ประกันก็ยังจ่ายอยู่อันนี้เป็นอะไรที่ไฮไลท์มากๆนะครับผมที่อื่นไม่มีนะครับผมเนาะมาดูความคุ้มครองนะครับผมโอเคสูงสุด ต่อครั้งต่อโรค 764,800 นะครับผมเพิ่ม 800 ไป ตรงนี้ครับเป็นต่อครั้งต่อโรคครับผมนะวันนี้ครับผม น้อง admit ด้วยไข้หวัดนะครับผมเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่มีวงเงินรักษาอยู่ 760,000 ครับผมอีกสัปดาห์หนึ่งน้องเป็น เรียกว่าอะไรลำไส้อักเสบนะครับผมหรือไวรัสลงตับก็จะมีอีก 760,000 คือขึ้นโรคใหม่ก็ได้ 760,000 ใหม่นะครับประกันแบบนี้เรียกว่าประกันแบบแยกจ่ายวงเงินบุฟเฟ่นะครับไม่จำกัด วงเงินต่อปีไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ว่านะครับจำกัดต่อครั้งต่อโรคเนี่ยเพียงแค่ 760,000 นะครับผมโอเคเนาะ 760,000 ตรงนี้เดี๋ยวไงถ้าดูแล้วสงสัยไงเดี๋ยวเรา inbox มาหากันอีกรอบนึงเนาะนะครับแล้วมาดูในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของชดเชยรายวันครับวันนี้ครับถ้าน้องนอนโรงพยาบาลนะครับมีค่านอนโรงพยาบาลด้วยหรือว่าค่าเฝ้าไข้ด้วยคืนละ 1,000 บาทนอน3วันก็ได้ 3,000 ตรงนี้นะฮะในส่วนนี้จะให้หลังจากที่น้อง ออกจากโรงพยาบาลแล้วประมาณ1สัปดาห์ก็จะส่งเป็นเช็คหรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ผูกบัญชีไว้นะครับผม นี่ก็เป็นนะครับผมรายละเอียดเกี่ยวกับประกันสุขภาพเด็กทั้งหมดนะครับผมเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะแรกเกิด 32,000 เนาะ 32,000 32,690 เดี๋ยวระหว่าง0ถึง5ขวบก็จะเบี้ยก็อยู่ห่างกันประมาณสักหลักร้อยครับเพิ่มขึ้นไปถึงอายุ5ขวบแล้ว6ขวบก็ลดลงมานะครับผมประกอบไปด้วยเงินออมนะครับทุน1ล้านบาทนะเบี้ยที่เก็บไปก็ประมาณ 9,800 เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบี้ยทิ้งนะครับผม ในส่วนของ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบี้ยทิ้งไปทิ้งประมาณสัก 22,000 ครับผมแล้วก็เก็บประมาณ 9,800 นะฮะโอเคเลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับประกันสุขภาพเด็กผู้หญิงนะครับผมค่าห้อง 5,000 นะฮะเบี้ยอยู่ที่ 32,690 บาทนะครับผมนะฮะท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมแล้วก็สามารถ inbox หาอาร์ตได้ตลอดเวลานะครับผมอาร์ตยินดีที่ได้ดูแลทุกๆท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ